ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่เราลงทุนไปจะเหมาะกับเราเสมอไป บางครั้งเราพยายามมากมาย เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไป แต่ถ้ามันทำให้เราทุกข์มากกว่าสุข อาจถึงเวลาที่ต้องหยุดและทบทวน การยอมรับว่าความสัมพันธ์หนึ่งไม่เหมาะกับเรา ไม่ใช่ความล้มเหลว การจากลาไม่ใช่เรื่องผิดพลาด แต่เป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต อย่ามองว่ามันเป็นจุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ดีกว่า ถ้าความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด หมดพลัง หรือสูญเสียตัวตน อย่ากลัวที่จะเลือกทางใหม่ที่ดีกว่า ความรักไม่ควรเป็นสิ่งที่ต้องทน แต่ควรเป็นสิ่งที่เติมเต็ม หากคุณต้องฝืนใจอยู่เพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง อาจถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองว่า นี่คือความรักที่คุณต้องการจริงๆหรือไม่ การเลือกเส้นทางที่ดีกว่า อาจทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือเจ็บปวดในช่วงแรก แต่ในระยะยาว มันจะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับหัวใจของคุณจริงๆ อย่าปล่อยให้ความผูกพันหรือความเคยชินมาขวางกั้นไม่ให้คุณเข้าไปหาความสุขที่แท้จริง จงกล้าที่จะออกมาเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอสิ่งที่ดีกว่า ความรักที่ดีมีอยู่จริง และคุณสมควรได้รับมัน อย่ากลัวที่จะเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง จงจำไว้ว่า บางครั้งการจากลาไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะเรา